ไอ้ยังก็ คิงขอเลขาคิมแต่งงานอันกะ
แม่น
เปิ่นว่าใดเปิ่นตกลงก็
เปิ้นก็ เงียบไปสักกะเหมือนกัน แล้วก็เอาหน้ามาอยู่ใกล้ๆหา
เอาหน้ามาใกล้แล้วจะได้ต่อ
แล้วก็เงียงหน้า เข้ามาหาคอหาน่ะกะ
คิงบัดเดียมกะ
แล้วเลขาคิมก็ดม กลิ่นหากะ
ดมอี ดมกะ
นี่ท่านรองดื่มมากับเจ้า
เลขาคิมอู้จะอั้น
<laughs> ท่านยงจุนผู้หญิงใหญ่โดนเลขาหักหน้า อุ้ย เฮ้ยอย่างอยู่ๆต้องไส้ปันปวนถ้าจะกินของบูดก็เฮานี่ อุ้ย
อันแปลว่าเลขาคิมขยะคือขอยังเป็นทางการก็ฮะ
ฮะ
เข้าใจแล้วล่ะเปิ้นถ้าจะสะดุ้งถ้าจะบักกล้าอาจเอื้อมที่จะยอมฮับหาเป็นผัวที่ดีนะกะ
คิงหมายความว่าใด
เฮาว่าเปิ้นถ้าจะดีใจจนขึ้นว่าฝันไปก็เลยมาเป็นตัวของตัวเก้าบ่เป็นหยังเนาะ
นี่คิง
ไอ้ยังฮะหมอ
เลขาคิมถ้าจะเป็นตัวของตัวเก่า เปิ้นถ้าจะไปอยากแต่งกับคิงอ่ะ
<laughs> มีคนจะอ่านอยู่บนโลกนี้ตัวกะ
안녕하세요 กดตรงนี้เพื่อไปดูซีรีส์ต่อที่วิว และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ